ระบบกรองน้ำดื่มในบ้านสวนของผมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มีอยู่ 3 step ทั้งหมด step แรกมาดูครับ step แรกก็คือที่ผมทำคือกระบอกตัวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีหินทรายแล้วก็ถ่านอยู่นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนประมาณทุก 2 เดือน 2-3 เดือนผมเปลี่ยน นะฮะ โดยเอาน้ำเข้าจากด้านล่างนะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนาด 4 นิ้วนะครับ ไอ้ท่อ main เนี่ย 2 นิ้ว แต่ว่าเราไม่ได้เปิดสุด มันก็จะ ผ่านหินทรายถ่านล้นออกมาเก็บในถังนี้ เก็บใน 4 ถังตัวนี้ อันนี้ถังละ 150 ลิตรนะครับ ก็ประมาณ 600 ลิตร ตอนนี้น้ำก็ทำงานอยู่ฝั่งนี้ นะฮะ อันนี้น้ำก็เติมอยู่นะครับ ทีนี้จาก step นี้ ผ่านนะครับปั๊มอัตโนมัติ 1 ตัว อันนี้คือปั๊มอัตโนมัติโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ที่เห็นมันทำงานหยุดเมื่อกี้เพราะว่าถังน้ำข้างบนเนี่ยมันมีการกระเพื่อมขึ้นของลูกลอย มันก็จะทำงานทำงานหยุด จนน้ำมันเต็มดีแล้ว มันก็จะหยุดไปเอง มันเป็นปั๊มอัตโนมัติ อันนี้ผมต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ บวกลบของแผง แผงไม่เกิน 50 โวลต์ แผง 580 วัตต์นะฮะ ต้องแผงไม่เกิน 50 โวลต์นะครับ ผ่านมาแล้วเข้าตัวปั๊มนะฮะ อันนี้ก็คือของ MTech นะครับ ตัว 350 วัตต์ ผมให้มันทำงานเฉพาะกลางวันเท่านั้น ดูดจากถังน้ำที่พัก ตัว กรองขั้นต้นเนี่ย แล้วก็ไปดูตรงนู้นครับ จากถังพักขั้นต้นเมื่อกี้นะครับ น้ำวิ่งมาตามนี้นะครับ ผ่านที่ปั๊มส่งมาเข้าถังกรองเรซินตัวนี้นะอันนี้ก็คือเราซื้อมาติดตั้งเองเลยนะครับ ข้างในเขาก็จะบรรจุตัวเรซินมาให้แล้วนะฮะ หลักการก็คือมันจะมีน้ำเข้าและน้ำออกไปใช้นะครับ ตัวนี้ตัว backwash นะครับ แล้วก็ จุดเนี้ยจุดข้างเนี้ยจะเป็นจุดสำหรับ เติมสารเกลือไปฟื้นฟูตัวเรซินข้างใน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูอีกทีว่าเราจะต้องฟื้นฟูทุกกี่เดือนหรือ 1 ปี 1 กี่ครั้งอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็คือการ backwash เนี่ย3วันทำครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการกระทุ้งสารน้ำจากด้านล่างลงมา เป็นการพลิกสารมันกระทุ้งสาร เอาอะไรที่มันตกตะกอนอยู่ข้างในเนี่ยออกมาตามสายทิ้งไป น้ำเข้าครับขึ้นมานะครับ แล้วก็น้ำ มาเข้าถังนี้ ถังนี้จะมีลูกลอยอยู่ ลูกลอยเนี้ยมันจะไป control ปั๊มอัตโนมัติข้างในเมื่อกี้ปั๊มอัตโนมัติโซลาร์เซลล์กลางคืนไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับ แล้วจุดเนี้ย พักเสร็จแล้วค่อยเอาไปขั้นตอนที่ 3 ต่อไปนะครับ ก็จะมีปั๊มอัตโนมัติ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้จะทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเลย ผมใช้ผ่านระบบ off grid ของผมมีอยู่ในห้องนั้น เดี๋ยวพาไปดูอีกที น้ำก็จะส่งผ่านไปเข้าเครื่องกรองน้ำดื่มในครัวเรือนอีกที อันนี้ step ที่ 2 นะ ไปดู step ที่ 3 แล้วเราเอาน้ำมาดื่มกัน พอผ่านการกรองแบบเรซินมานะครับ ก็จะเอามาเข้าเครื่องกรองน้ำดื่มในครัวเรือนตัวนี้ ผมใช้Cowayครับ ไอเนี้ยในส่วนนี้ก็คือทางบริษัทเขามาติดตั้งให้เราไม่ต้อง ยุ่งตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเขาจะมา service นะครับ มาเปลี่ยนกรองมาล้างเครื่องเขาจะแจ้งเรามา service นะครับ เราต่อก๊อกมาตรงนี้เขาก็จะมาติดตั้งแบบนี้ ในเนี้ยมันจะมีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ คือบ้านผมตอนนี้ค่อนข้างกินน้ำอุ่นนะฮะ เราก็จะมีน้ำอุ่นกินตลอด 24 ชั่วโมง น้ำอุ่นก็คือเราจะทำเป็นน้ำร้อนก็ได้น้ำอุ่นก็แค่กดผสมกันนะฮะ อันนี้กดน้ำร้อนกดตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ยก็คือชงกาแฟต้มมาม่าได้เลยนะฮะ อันนี้น้ำร้อนนะฮะ เวลาเราจะกินน้ำผสมกันก็แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จสรรพนะครับ เราทำการกรองน้ำบาดาล มันต้องมีการกรองหลายชั้น เพราะบาดาลมีทั้งสนิม มีทั้งหินปูน และหินปูนก็คือใช้การกรองเรซินแล้วค่อยเข้ามาตรงนี้ เรายิงน้ำบาดาลเข้ามาเครื่องนี้เลยไม่ได้นะฮะ มันจะเสียหายเครื่องกรองเลยนะครับ เราต้องกรองขั้นต้นของเราก่อนนะ อันนี้ก็คือมีน้ำดื่มอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเรามีซอสหลักมีน้ำเราก็มีน้ำดื่มในบ้าน เราไม่ต้องออกไปซื้อน้ำดื่ม อันนี้ก็คือบ้านสวนนะครับ เอาไปเป็นแนวทาง เดี๋ยวผมพาไปดูระบบ off grid ที่คุมปั๊มในห้องนั้นครับ ตัวนี้คือชุดคุม off grid นะครับ ใช้ปั๊มน้ำอัตโนมัติ 370 วัตต์ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด ก็สามารถแบ่งไป ชาร์จมือถือเนี่ยได้สบายๆอยู่แล้ว แบ่งไปเปิดพัดลมได้นะครับ ตัวนี้ขนาด 1,000 วัตต์นะครับ เป็นระบบ แบตเตอรี่เนี่ยระบบ 12 โวลต์ ใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 12.8 โวลต์ 150 แอมป์นะตรงนี้นะพลังงานอยู่ที่ความจุอยู่ที่ 1,920 วัตต์ชั่วโมง นะครับ อันนี้ของ Smart Tech นะครับ ก็คือลบบวก มีเบรกเกอร์แบตมาให้ มีฟิวส์มาให้ด้วย แล้วก็หน้าจอแสดงตรงนี้ แบต 100%นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว control นี้ผมประกอบขึ้นมานะครับ ใครที่ติดตามก็น่าจะเห็นอยู่นะฮะ ตัวนี้จัดเป็น MPPT เลยนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ float charge ที่ 14 นะฮะ อันนี้อินเวอร์เตอร์แบบ switching นะฮะ ตัวนี้ ใช้ไฟไม่เกิน 1,500 วัตต์พอนะครับ ต่อให้เขียน 3,000 วัตต์ก็ตาม ถ้าเป็น switching เนี่ยเราใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ มันไม่ใช่กำลังวัตต์เต็มแบบนั้นนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ consumer นะครับ แผง surge กันฟ้า แล้วก็เบรกเกอร์แบตเตอรี่ overload breaker นะฮะ ในนี้เป็นชุดต่ำตัด แล้วก็มีลูกย่อย 1 ตัว แล้วก็ปลั๊กตรงนี้เลย มันอยู่ในบอร์ดไม้ตรงนี้ จุดต่อไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนเป็น 450 วัตต์ 2 แผงนะครับ ผมเอามาคุม standby สำหรับปั๊มอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้ใช้แค่ปั๊มอัตโนมัติกับกล้องวงจรปิดเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือ สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้ตัวนี้ขนาด 1,000 วัตต์นะฮะ 1,000 วัตต์ก็คือถ้าเอาเป็นชุดบ้านสวน run ตู้เย็นได้ไม่ได้ครับ แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยก็คือแผงเนี่ยแนะนำใช้ 500 วัตต์ไปเลยนะฮะ ตัวนี้ข้างบนผมใช้ 400 วัตต์นะครับ นอกจากตู้เย็นแล้วตามที่บอกนะครับ ก็สามารถที่จะหุงข้าวได้ เปิดพัดลมได้ชาร์จมือถือได้ต้องบริหารเอานะครับ ระบบ off grid แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ตอนนี้มีฝุ่นเกาะนะครับ 450 วัตต์ 2 แผง ต่ออนุกรมกันเลย แผงไม่เกิน 50 โวลต์ อนุกรมกันได้เพราะว่า charger ผมจัด ตัวที่รับแรงดันแผงได้ถึง 150 โวลต์ DC นะครับนี่ เดี๋ยวเราต้องมาทำความสะอาดแผงหน่อยช่วงนี้ลมเยอะแล้วก็ฝุ่นยิ่งเยอะด้วยนะครับ การกรองน้ำต่างๆนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีการ service ดูแลนะครับ ผมติดตั้งเอง ผมก็จะต้องดูแลเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวสารกรองเรซินการล้างฟื้นฟูสารกรอง แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดกรองขั้นต้นนะฮะอันนั้นเราต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่ว่าติดแล้วก็จะใช้ได้แบบตลอดไปเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ทุกอย่างมันมี process มันมีกระบวนการของมันนะครับ ใช้งานไปมีอุดตันมีเสื่อมสภาพในสารกรองเราก็ต้องดูแลไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามีน้ำแล้วก็เรามีน้ำดื่มแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม อันนี้คือเคสบ้านสวนเอาไปเป็นแนวครับ ใครที่จะอยู่บ้านสวนในไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยผมใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับบ้านสวนนี้คือไฟไม่ถึง ระบบไฟระบบน้ำใช้ก็คือโซลาร์เซลล์ป้อนทั้งหมดนะครับ บางจุดก็ใช้เป็นปั๊ม DC เหมือนปั๊มอัตโนมัติ DC นะครับ ก็เลือกต้องใช้งานเข้าใจมันทำความเข้าใจมันว่าเราใช้งานช่วงไหน เราก็ใช้เป็นปั๊ม DC ได้ในช่วงกลางวันก็ต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ส่วนแบบนี้ที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง ก็คือว่าเครื่องกรองน้ำในครัวเรือนข้างในมันก็จะกรองเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากดใช้น้ำมันก็จะทำการกรองณเวลานั้น ปั๊มก็จะดูดเข้าไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะฮะ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ